ดวงชะตาของชาวราศีธาตุไฟซึ่งได้แก่ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และก็ชาวราศีธนู ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุไฟกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤษภาคมนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าที่การงานของคุณนะครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้การงานของชาวราศีธาตุไฟจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้เกี่ยวกับการงานของชาวราศีธาตุไฟถือว่าการงานของชาวราศีธาตุไฟเองมีรูปแบบของความสำเร็จที่คุณรอคอยอยู่การงานของคุณมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นการงานของคุณได้รับความร่วมมือกันเป็นอย่างดีหรือคุณจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับจะมีความสำเร็จที่ก่อตัวขึ้นมาทำให้คุณได้รับรางวัลหรือเกียรติยศอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของชีวิตของคุณในช่วงของครึ่งเดือนหลังที่คุณจะต้องพบเจอกันกับในเรื่องราวของความสำเร็จถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้รับตำแหน่งเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับความก้าวหน้าหรือในเรื่องราวของงานใหม่ก็จะสามารถที่จะนำพาความสำเร็จมาให้คุณเช่นเดียวกันหรือใครคาดหวังเกี่ยวกับธุรกิจหรือการทำงานต่างๆที่จะให้ประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้ช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะเป็นเกณฑ์การที่คุณจะได้รับตามเป้าหมายหรือความสำเร็จที่คุณคาดหวังไว้คาดการเอาไว้จะถึงเป้าหมายได้ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลทำให้นะครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกันเลยทีเดียวส่วนสำหรับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับในเดือนพฤษภาคมก็นับว่าชีวิตของคุณยังมีลักษณะของการที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่หรือมีเรื่องราวของการที่ต้องฝึกฝนหรือเป็นลักษณะของการที่อาจจะต้องขอความช่วยเหลือหรือของความร่วมมือจากคนอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็จะได้รับความช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีมีความสามัคคีกันเป็นอย่างดีในการขับเคลื่อนชีวิตหรือธุรกิจของคุณให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลทำให้นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะเป็นสภาวะของการที่อาจจะดูเหนื่อยนิดนึงโฟกัสนิดนึงเกี่ยวกับการทำงานความสำเร็จอาจจะยังไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันมากนักแต่มันก็เริ่มเข้าที่เข้าทางจนก่อตัวหรือสร้างความสำเร็จที่เกิดขึ้นมาในช่วงของครึ่งเดือนหลังที่ประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนนั่นเองครับส่งผลทำให้ภาพรวมในเดือนนี้นั้นนะครับก็ถือว่าความสำเร็จของการงานของคุณปรากฏขึ้นแล้วนั่นเองโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับค่อนข้างที่จะเป็นความสำเร็จที่ชัดเจนเลยทีเดียวนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุไฟในเดือนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าการเงินของชาวราศีธาตุไฟในเดือนนี้ ถือว่าการเงินของคุณยังเป็นลักษณะของการที่ลงตัวอยู่ มีเรื่องราวของการใช้จ่ายอย่างสมบูรณ์เลยทีเดียว หรือคุณจะสามารถสร้างเงินของคุณนะครับให้เพิ่มผลคูณทวีเกิดขึ้นได้ดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะช่วงของครึ่งเดือนหลัง คุณจะหยิบจับใช้สอย หรือมีความสุขกับการบริบูรณ์ในการใช้เงินกันเลยทีเดียวทำให้การเงินของคุณมีความคล่องตัวเกิดขึ้นช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับก็นับว่าการเงินยังลงตัวอยู่มีเกณฑ์การที่คุณจะท่องเที่ยวเกิดขึ้นสร้างความสุขเกิดขึ้นกับการใช้จ่ายเงินได้เลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับการเงินถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับรายได้ใหม่หรือโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินแล้วล่ะก็คุณก็จะสามารถมีความสำเร็จตามเป้าหมายได้ด้วยเช่นเดียวกันไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของความสุขความบริบูรณ์หรือความสมบูรณ์นะครับกับการที่ชีวิตของคุณมีความสุขกันเป็นอย่างดีนั่นหมายความว่าครับการเงินของคุณค่อนข้างอยู่ในทิศทางหรือตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังหรือคาดเกณฑ์เกิดขึ้นนั่นเองครับส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับการเงินอย่าลงตัวเป็นอย่างดีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเนื่องจากว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงความสุขความบริบูรณ์และก็ความสมบูรณ์เกิดขึ้นนั่นเองทำให้การเงินของคุณนะครับจะสามารถได้ตามเป้าหมายหรือสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่หรือการที่คุณรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ก็มาตามเป้าให้คุณได้รู้สึกชื่นใจหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการเงินนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุไฟนะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าความรักของคุณในเดือนนี้นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นความรักที่อาจจะยังมีการติดขัดนิดนึงนะครับสำหรับช่วงของครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรกสื่อถึงในรูปแบบของความรักของคุณที่อาจจะรู้สึกนอยเกี่ยวกับในเรื่องของความรักหรือคุณกำลังเฝ้ารอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักได้อยู่ทำให้ความรักของคุณดูจืดชืดจืดจางนิดนึงนะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือคุณไม่ค่อยได้ไปตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังคาดการสักเท่าไหร่นั่นเองแต่สำหรับคนโสดแล้วไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงในเรื่องราวที่ดีๆอยู่กับสิ่งที่คุณรอคอยได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั้นก็จะมีโอกาสที่จะมีใครก้าวเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณก็มีลุ้นนะครับกับการที่จะมีคนเข้ามาหาคุณทำให้ความรักของคุณก่อตัวขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั้นก็ถือว่าความรักของคุณมีความสนุกสนานและก็มีความเบิกบานกันเป็นอย่างดีมีการเกื้อกูลมีเกณฑ์การช่วยเหลือหรือมีความสุขกับการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตร่วมกันกันเป็นอย่างดีส่งผลทำให้ความรักของคุณในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั้นมีการลงตัวมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีเกณฑ์การท่องเที่ยวกับคู่รักหรือความสุขบริบูรณ์กับความรักมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเท่ากับว่าคนโสดนะครับก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนดีๆที่เดินเข้ามาหาคุณแล้วก็มีความสุขเกิดขึ้นได้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองเช่นเดียวกันครับกับคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณอาจจะดูนอยอยู่หรือรู้สึกว่าไม่พึงพอใจกับชีวิตคู่สักเท่าไหร่แต่สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็เข้ามางอนง้อหรือเข้ามาขอคุณดีคุณจนได้แหละครับทำให้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็ happy ending แล้วก็มีความสุขเกี่ยวกับความรักกันเกิดขึ้นนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุไฟ ซึ่งได้แก่ชาวราศีธนู ชาวราศีสิงห์ และก็ชาวราศีเมษสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้เกิดขึ้นนั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นั้นนะครับ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียว ที่จะขับเคลื่อนให้ชาวราศีธาตุไฟ มีความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่คุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่คุณจะเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาทำให้การเงินของคุณมีความคล่องตัวกันเป็นอย่างดี มีความสุขกันเป็นอย่างดีเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอย เกี่ยวกับการสร้างความสุขให้กับตัวเอง หรือรวมถึงในเรื่องของความรักนะครับ ที่คนโสดเองก็มีโอกาสที่จะสละโสดกับเขาได้ หรือมีโอกาสที่ดีๆเข้ามา ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็มีความรักที่สมบูรณ์ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกัน ส่งผลทำให้นะครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ของชาวราศีธาตุไฟนะครับ นับว่าเป็นเดือนที่ลงตัวกันเป็นอย่างดี แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ